คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ สำนวนสุภาษิตไทย หมายถึง คนที่รักเรา ชอบเรา มีจำนวนที่น้อยกว่าคนที่เกลียดชังเรา เป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนเรา ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรเลย คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ มีความหมายคล้ายๆกับสำนวน คนชังมีนัก คนรักมีน้อย ที่มาของสำนวน ผืนหนังของสัตว์ทั่วๆไป ก็ต้องมีน้อยกว่าผืนเสื่ออยู่แล้ว จึงได้นำมาเปรียบเทียบเปรียบเปย สำนวนนี้มักจะนำมาพูดใช้ในการเตือนสติ ให้รู้จักคิดว่าคนเรานั้นมีคนรักเราน้อยมาก น้อยกว่าคนที่เกลียดเรา ผืนหนังเล็กกว่าผืนเสื่อ ส่วนผืนเสื่อมีขนาดใหญ่และมีจำนวนที่เยอะมากมาย ยกตัวอย่างเช่น คนที่ทำงานในตำแหน่งที่สูงสูงและดี มักจะมีคนที่รักจริงๆ และรักจอมปลอม ที่มาหลอกเพื่อหวังผลประโยชน์ คนที่รักจริงๆ มีจำนวนน้อย คนที่เกลียดและอิจฉามีจำนวนมาก พ่อแม่จะสอนลูกๆเสมอ จะทำอะไรให้คิดให้ดี ระมัดระวังตัวเองเสมอ กิริยาท่าทาง หรือคำพูดคำจา เพราะสังคมในปัจจุบันนี้ หาคนที่มารักเราจริงนั้นยากมาก ถึงแม้จะเคยรู้จักกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่คบหากันมาหลายปี เพื่อนบ้านที่บ้านอยู่ติดกัน เพื่อนที่ทำงานด้วยกัน ญาติพี่น้องทั้งหลาย ในใจเขาอาจไม่ชอบเรามานานแล้ว แต่เราไม่รู้ ตามสำนวน คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ